เถ้าแก่ร้านกนกวันนะครับนี่ครับร้านวัสดุก่อสร้างนะครับหินทรายนะครับ ใครต้องการก็ ราคาถูก ราคาถูกนะครับหินทราย หกล้อก็ อยู่ประมาณพันแปดนี่เต็มกระบะเลย ช่วงโปรโมชั่นพันแปด แอบขวาหน่อยแอบขวาแอบขวา คันเร่งมันไวบอกแก ชิดขวาแล้วก็ตีวง เอาให้ได้เด้อเอาเอา เถ้าแก่อยากลองเจ้าน้ำเงินครับ ปั๊มเก็บไว้เด้อปั๊มอ่ะ ปั๊มเก็บไว้เด้อ เนี่ยปั๊มอ่ะเก็บไว้เด้อ ไม่ต้องเอาออกนะ ไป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  ซ้ายเลยซ้ายหมดเลย ซ้ายหมดเลย รถเก๋งข้างหน้าเดี๋ยวก่อน หักซ้ายหมดเลย หักซ้ายหมด ซ้ายแล้วก็ตีขวาไปคืน ล็อกเลย ยิงล็อกเลย เออมอไซค์ระวุ่นระเบียนี่ เลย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  อีโอ้ยรถกี่โตสันก็มาน นี่ก็เตือนตัวหน้าเตโน อี ไอ้ท่า ให้มุดมาอย่างนั้นแหละ มันจะรีบเนาะ ดันเลยดันเลย มามา ดันมาเลยดัน ดันมาก่อนดันมาก่อน มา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  ตามตามดูซ้ายด้วยตามตามตาม ขวาอีกขวาอีกขวาอีกหักซ้าย ซ้าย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 หมดซ้ายหมด หักซ้ายหมดซ้ายหมด ซ้ายหมด ซ้ายอีกซ้ายอีก หักซ้ายอีกตามทีนี้ตามให้หมด ตามให้หมดเลย ตามให้หมด ขวาอีกขวาลูกอีกหักซ้ายอีกขวาลูกก่อนขวาขวาอีกนั่นแหละ ดับทำไมอ่ะ เลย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  ตามตามทีนี้เริ่มตาม ตามไปตามตามหมดเลยตามหมดเลย ตามหมดตามหมดตามตาม ไปเลี้ยงขวาไปเลี้ยงขวาไปซ้ายซ้ายนิดนึง เลี้ยงขวาไป ขวาไปอีกขวาไปอีก ตรงเลยทีนี้ขวาอีกขวาขวา มาหักซ้ายมา เออนั่นแหละ ไปตามตามตาม ตามให้ไว อีกอีกอีก พอพอพอ ยกสองตัวเลยยกสองตัว ยกเลย เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ปล่อยเบรกมือเลยปล่อยเบรกมือเลยเด้อ สุดเลยสุดเลย ปล่อยเบรกมือเลยเด้อ พอสุดแล้วพอ ค่อยๆเดินค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย ค่อยๆเดินเด้อไม่ต้องเดินเร็ว เบาๆพอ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 ให้มันไหลก่อนไปไป พอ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 เบรกเบรกเบรก ให้มันไหลไม่ต้องไม่ต้องให้มันไปเยอะ ไปไปไป ค่อยๆไหล ไปไปไปที่นี่ค่อยๆไป อีกนิดนึง ไปที่นี่หมดแล้ว โอ้ เตือนริบ ลงด้านนอก ผ่าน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 เฮือ แน่นอนแน่นอน โอ้เจ้าของรถพ่วงแล้วฟอร์ดตกงานแล้วตะเกงขับรถพ่วงไปแล้วนี่ฟอร์ด ตกงานเด้อตะเกงขับรถพ่วงไปแล้วนี่ สวัสดีครับ นี่ก็หินทรายนะครับ ใคร ใครอยาก ได้หินทรายอยู่แถวจาพัดนะครับก็สั่งได้นะครับพร้อมส่ง นะครับก็ราคาก็มาถามสอบถามเอานะครับแต่ทรายนี่ก็ หกล้อหนึ่งก็เต็มเต็มก็อยู่ประมาณ อยู่ประมาณ พันแปดนะครับเต็มกระบะเลยนะครับ เต็มกระบะเลย ก็มีปั๊มน้ำมันอยู่หน้าร้านนะครับ สีทองกนกวันการก่อสร้าง นี่ครับมีอุปกรณ์ ครบทุกอย่างครับ มีเหล็กมีท่อ พี วี ซี มีลวดมี โอ้ หลายอย่างครับ ไม้กระดานแล้วก็ของ มีครบทุกอย่างครับมีครบ มีครบทุกอย่างเลย สวัสดีครับ นี่ครับ ก็มาสอบถามได้ราคานะครับเรื่องหินเรื่องทราย อยู่เส้นจาพัดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่แบบอยู่ใกล้ๆแถวนี้เนาะ อยากจะซื้อของ หรือบางคนไม่รู้เนาะว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับก็พวกเหล็กก่อสร้างเหล็กกำมะนงกำมะไนก็มีครบหมดนะครับมีหมด มีแต่หมด นี่ครับ พวก เนี่ย แผ่น ตัวนี้ก็มีนะครับ ครบทุกอย่าง หินทราย ใครที่ต้องการแบบเออเอาไป หรือว่าเป็นแบบขุดดินขุดสระนะครับก็จะมีแมคโครนะครับแล้วก็หกล้อ นะครับ คอยวิ่งบริการ ใครขับวะ โอ้ ทำไมรู้ไปกลับรถอะไรไกลเลย โอ้ อู้ กนกวัน ไปเลยรถน้ำไปก่อนเลย โอ้ อย่างแรงอ่ะ เอ๊ะติดใจนะได้ขับสามหกได้ซื้อสามหกอีก เลยเลยเลย ขวานิดหนึ่งก็ได้ ตรงตรงตรง ตรงเลย อีก ฮะ เออตรงไหนเอาเมื่อกี้ทำไมดำได้อ่ะ เออลูกข้างนอกข้างนอกอย่างเดียวแม่ข้างนอกอย่างเดียว ดึงข้างนอกอย่างเดียว ข้างในเอาลง เดินเหยียบ เดินเหยียบขา เอาดำได้ไหมอ๋อ กดพีโทยังหนู พีโทอยู่ตรงไหน โอ้เตลิด เดี๋ยวเราตักดัน ไปเดินหน้าไป ระวังนี่เด้อ อีก อีก พอ พอเอาลงเลย ลงลง โอ้ เดี๋ยวทีมสลากร ไปแล้วครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ